ห้า สุดยอดองค์กรลึกลับ เวลาดูหนังเกี่ยวกับองค์กรลับต่างๆ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมว่า องค์กรลับเหล่านั้นมีอยู่จริงหรือเปล่า หรือองค์กรแต่ละแห่งเกิดขึ้นมาได้อย่างไร และมีจุดประสงค์อย่างไร หากว่าองค์กรลับมีคนล่วงรู้ยังสามารถเรียกองค์กรลับเหล่านั้นว่าองค์กรลับได้หรือไม่ แม้ว่าคำตอบของคำถามเหล่านั้น จะไม่มีผู้ใดสามารถไขข้อข้องใจให้เราได้หมด ห้า Skull and Bones สมาคมลับสำหรับนักศึกษา ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง ในมหาวิทยาลัยเวย์ประเทศสหรัฐอเมริกา เริ่มจากการที่เหล่านักศึกษาใกล้จบการศึกษา คัดเลือกนักศึกษาใหม่ ที่มีคุณสมบัติเข้าตามมาเป็นสมาชิกปีละ สิบห้า คน สมาคมจะถูกเรียกย่อๆว่าโบน สมาชิกจะถูกเรียกว่าโบนแมน สถานที่นัดพบจะถูกเรียกว่าสุสาน ภายหลังการก่อตั้งมาร่วม หนึ่งร้อย ปี กลุ่มซึ่งสมาชิกก่อตัวกันอย่างเหนียวแน่น ได้ก้าวมาเป็นเจ้าโลกผู้กำหนดทิศทางเศรษฐกิจ มีอำนาจทางสังคมมากมาย ชื่อสมาชิกจะถูกปิดเป็นความลับ บุคคลที่เปิดเผยตัวได้ว่าเป็นสมาชิกมีแค่อดีต ประธานาธิบดีอเมริกา อย่างจอร์จบุชเท่านั้น สี่ ฟรีเมสัน แฟนๆของนักเขียนชื่อดัง แดนบราวน์ คงคุ้นเคยกับชื่อฟรีเมสันเป็นอย่างดี แต่รู้ไหมว่าแท้จริงแล้วองค์กรนี้ไม่ได้มีแต่ในนิยาย ไม่ใช่เรื่องแต่ง แต่เป็นองค์กรที่มีอยู่จริง เชื่อกันว่าเริ่มมีการก่อตั้งมาตั้งแต่ปลายคริสตศตวรรษที่ สิบหก แล้ว ปัจจุบันองค์กรมีหลายรูปแบบในประเทศทั่วโลก มีสมาชิกกว่า ห้า ล้านคน สมาชิกต้องผ่านการทำพิธีกรรมลับก่อนเข้าองค์กร เชื่อกันว่าคนสำคัญระดับโลกหลายคนเป็นสมาชิกองค์กรนี้แต่ สาม โรซิครูเชียน เป็นศาสนศาสตร์สมาคมลับโดยคริสเตียนโรเซนครูส มีคำสอน ความจริงลึกลับของอดีตกาล ว่าด้วยเรื่องการศึกษาวิถีแบบโบราณ ไม่ว่าจะเป็นภาษายุคโบราณ ไปจนถึงเทคนิคการเล่นแร่แปรธาตุ ต่อมาสมาชิกหลายคนกลายเป็นผู้มีอิทธิพลหลายสาขาในยุโรป ว่ากันว่าพระเจ้าไกเซอร์ อดีตจักรพรรดิเยอรมัน และอดอล์ฟฮิตเลอร์ผู้นำเผด็จการชาวเยอรมัน ก็เคยเป็นสมาชิกขององค์กรโรซิครูเชียนเช่นกัน สอง องค์กร Opus Dei เป็นองค์กรคาทอลิกอนุรักษ์นิยม ก่อตั้งขึ้นโดยนักบวชชาวสเปน จุดประสงค์คือช่วยเหลือ ส่งเสริม เผยแพร่คำสอนของพระเยซู องค์กรนี้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นจากหนังสือ The Da Vinci Code ของแดนบราวน์ ปัจจุบันองค์กรมีสมาชิกใน หกสิบ ประเทศทั่วโลก สมาชิกในองค์กรได้ครองตำแหน่งสูงๆ ในระบบราชการของสำนักวาติกัน หลายฝ่ายเชื่อว่าองค์กรนี้มีอำนาจลึกลับคอยบงการคริสตจักรคาทอลิกอีกทอดหนึ่ง หนึ่ง Illuminati ในอดีตชื่อนี้หมายถึง Illuminati บาวาเรียน สมาคมลับในยุคเรืองปัญญา ก่อตั้งโดยอดัมไวเฮาส์ เป้าหมายเพื่อคัดค้านความงมงาย การปิดบังข้อเท็จจริง นักอนุรักษ์นิยมและนักวิจารณ์ศาสนาอ้างว่าองค์กรนี้ยังดำเนินการใต้ดินอย่างลับๆ ทั้งยังอยู่เบื้องหลังการปฏิวัติฝรั่งเศสด้วย แม้ทฤษฎีสมคบคิดส่วนใหญ่จะไม่มีหลักฐานยืนยัน แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังเชื่อว่า Illuminati เป็นองค์กรผู้มีอิทธิพลทางการเมือง คอยชักใยอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ต่างๆ คอยจัดระเบียบโลกใหม่ให้ดียิ่งขึ้นอยู่ดี
ขอบคุณที่ติดตาม DooLUB Channel กับเรา วันนี้ชอบวิดีโอนี้หรือเปล่าครับ กดติดตามเราไว้เลยจะได้ไม่พลาดวิดีโอเจ๋งๆที่เราจะอัพให้นะครับ อยากให้เราพูดถึงเรื่องอะไรบ้างแสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยใต้วิดีโอ แล้วเราจะพยายามหาเนื้อหาเจ๋งๆมาฝากให้คุณเร็วๆนี้ ขอบคุณครับ